สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน ตำแตงใส่ขนมจีนใส่สตอแล้วก็ใส่แบบมะเขือเทศเยอะๆแล้วก็ผักก็จะมีเบบี้แครอทนะคะแล้วก็จะมี ถั่วลันเตาถั่วลันเตาหวานแบบสดนะคะแล้วก็มีพริกแดงหนึ่งลูกอันเนี้ย มันจะกรอบมาก แล้วก็วันนี้มินก็จะทำรสจัดๆนิดนึงแล้วก็ใส่ถั่วใส่คือใส่ทุกอย่างจิปาถะขนมจีนขนมจีนก็จะเป็นเส้นแห้งลวก เดี๋ยวนี้มีทุกอย่างเลยนะใน Shopee อ่ะ อยากกินอะไรก็มี อืม ตอนนี้ยังสดๆเลย หวานอะ เดี๋ยวเอาช้อนแป๊บนึง ไปเอาช้อนมา จะได้สดน้ำได้ด้วยอืม ไป สตอสั่งจาก Shopee อ่ะ ร้อยกรัมอ่ะ ร้อยกรัมสองร้อยบาทมั้งไม่แน่ใจ อืม จากภาคใต้โดยตรงเลย ไปดูที่แมคโครแพงมาก สองร้อยกรัมมั้ง ประมาณสองร้อย อันนี้ค่าส่งประมาณสี่สิบบาท มีคนถามว่า เห็นแต่คลิปกินขนมจีนคือแบบมันเป็นคนชอบกินขนมจีนมาก ชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบกิน ทุกอย่างที่เป็นเส้น ชอบกินผัก ผักสด ผักลวกก็ชอบ แต่ว่าชอบผักสดมากกว่า หวานมากถั่วหวาน ลวกก็หวานนะ แต่ว่า พอดีรีบไงก็เลยไม่ได้ลวก กินสดก็ได้ กรอบมาก ฟังจากเสียง ใส่สตอเยอะมาก เดี๋ยวเย็นนี้ว่า จะผัดพริกแกงหมูใส่สตอ อันนี้ก็ซื้อเก็บได้ไม่นานนะ มันจะไม่กรอบถ้าเก็บนานๆ นี่สั่งขนมจีนไปอีกลัง ลังมันมีประมาณสามสิบหกห่อ ตั้งแต่ได้กินขนมจีนที่แบบเอาเส้นแห้งไปลวก ไม่เคยอยากกินขนมจีนที่มันเป็นแบบเข่งอีกเลยนะ ไม่อร่อยเลยอะแล้วก็แบบ มันเละอะ ชอบกินแบบต้มสดๆเลย เป็นคนชอบซื้อผักติดตู้เย็นไว้เยอะมากแล้วแบบกินไม่ทันพอมากินอีกทีนึงคือแบบเหี่ยวหมดละ ซื้อมาหลายอย่างบางทีนึกไม่ออกจะกินอะไร สงกรานต์ปีนี้เงียบมาก เคอร์ฟิว อยู่บ้านใครบ้านมัน ดีแล้วแหละ ปกติก็เป็นคนแบบ ไม่เล่นสงกรานต์อยู่แล้วก็คือแบบเล่นแต่ว่าแบบ ไม่ชอบแบบไปเปียกข้างนอกอะหนาว บางคนแบบ กินผักสดไม่ได้ก็แบบว่า บางคนกินผักสดไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเริ่มจากแบบพวก ของที่มันไม่เหม็นเขียวอะ อย่างเช่น พริกแดงสามสี ค่อยๆกินไป มันแบบลวกก่อน กรอบกว่าลูกใหญ่เยอะ มันกินง่ายเลยกัดง่าย อันนี้ผัดอันนี้ก็อร่อยนะผัดเปรี้ยวหวาน ยังไม่เคยผัดสักที ส่วนใหญ่ก็กิน กินอันนี้อย่างเดียวกินสด แต่มันแต่เคยไปผัดกับไอเนี้ยลูกชิ้นอะอร่อย กินให้หมดเสียดาย เหลือหน่อย โอเค เดี๋ยวไปกินต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าจะเป็น คลิปกินอะไรอีก โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย